สวัสดีค่ะท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tida Channel สำหรับคลิปนี้แอดมินมาอัปฝนฟ้าอากาศล่าสุดประจำวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2569 เราไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะสำหรับวันนี้บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรงระลอกใหม่จากประเทศจีนได้แผ่ลงมาปกคลุมประเทศลาวตอนบนภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนและทะเลจีนใต้แล้วหลังจากนั้นจะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนในระยะต่อไปลักษณะเช่นนี้จะส่งผลให้จะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นในระยะแรกและมีลมแรงจากนั้นอุณหภูมิจะลดลงโดยในภาคตะวันออกเฉียงเหนืออุณหภูมิจะลดลง 2-4 องศาเซลเซียสภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพและปริมณฑลและภาคตะวันออกอุณหภูมิจะลดลง 1-2 องศาเซลเซียสขอให้พี่ๆน้องๆบริเวณประเทศไทยตอนบนดูแลสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงค่ะส่วนเกษตรกรควรเตรียมตัวป้องกันและระวังความเสียหายที่จะเกิดกับผลผลิตและสัตว์เลี้ยงเนื่องจากฝนหรือฝนฟ้าคะนองที่จะเกิดขึ้นและมีลมพัดแรงด้วยค่ะสำหรับภาคใต้ยังคงมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งเนื่องจากมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยภาคใต้มีกำลังแรงขึ้น คลื่นลมบริเวณอ่าวไทยมีกำลังปานกลางโดยอ่าวไทยตอนล่างมีคลื่นสูงประมาณ2เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า2เมตรขอให้ชาวเรือบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองเรามาอัปเดตฝนฟ้าอากาศทีละภาคกันเลยภาคเหนือจะมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ10ของพื้นที่เน้นเชียงใหม่เชียงรายลำปางพะเยาน่านตากและเพชรบูรณ์อุณหภูมิต่ำสุด 16-22 องศาเซลเซียสยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัดอุณหภูมิต่ำสุด 6-14 องศาเซลเซียสลมตะวันออกความเร็วลม 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคอีสานจะมีอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรงอุณหภูมิจะลดลง 2-4 องศาเซลเซียสต่ำสุด 16-22 องศาเซลเซียสบริเวณยอดภูอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุด 9-13 องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคกลางจะมีอากาศเย็นกับมีลมแรงอุณหภูมิจะลดลง 1-2 องศาเซลเซียสและจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ30ของพื้นที่เน้นกาญจนบุรีสระบุรีสมุทรสาครสมุทรสงครามนครปฐมและราชบุรีอุณหภูมิต่ำสุด 32-36 องศาเซลเซียสลมตะวันออกความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคตะวันออกจะมีเมฆบางส่วน โดยอุณหภูมิจะลดลง 1-2 องศาเซลเซียสกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ60ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งเน้นชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดอุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ1เมตรห่างฝั่งคลื่นสูงมากกว่า1เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า2เมตรค่ะภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ30ของพื้นที่เน้นเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์และชุมพรอุณหภูมิต่ำสุด 21-25 องศาเซลเซียสตั้งแต่สุราษฎร์ธานีขึ้นมาลมตะวันออกความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไป ลมตะวันออกความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่ เน้นระนอง พังงา และกระบี่ อุณหภูมิต่ำสุด 22-25 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร กรุงเทพและปริมณฑลจะมีเมฆบางส่วนกับมีลมแรง อุณหภูมิจะลดลง 1-2 องศาเซลเซียส จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 23-24 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คลิปนี้ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ